โอ้อย่างหล่อเลย ซึ่งปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่รถล่องเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมทำเป็นแบบสีพื้นส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ว่านี่เป็นการแรปลายครับโอ้คือคือสวยมาก แล้วก็สังเกตรอบคันเนี่ยน็อตเลสทั้งคันเลยมั้งเนี่ย
น็อตเลสทั้งคันเพราะว่ารถวัวนี่คือไม่ได้เลย
โอ้โห อืม
ต้องทุกจุดจริงๆ
แล้วคันนี้ช่วงล่างนะครับ เป็นถุงลมหน้าหลัง
ถุงลมหน้าหลัง
อ่า ก็คือลูกค้าก็ชอบ
ใช่เขาชอบแบบนี้เพราะว่ามันนุ่มดีพอมองไกลๆมันขาวแต่พอไปเอาสีขาวไปเทียบมันกลายเป็นสีเทาอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ่า อันนี้ก็คือแบบเหมือนว่าเราก็เอาสีตัวนั้นไปไปสั่งผสมประมาณนั้นเนาะ
ใช่แล้วก็เอาฝา ฝาถังน้ำมันปอร์เช่ของเขาอะเอาไปเทียบ
เหรอ
แล้วก็ไปผสม
โอ้ อยากให้พาดูยูโรห้าหน่อยเผื่อ เอฟ ซี คิดถึง นี่คือ Isuzu เอฟ เอส Euro ห้า น่าจะคันแรกของเมืองไทยที่ว่าทำรถวัว
น่าจะใช่ถ้าไม่มีใครแอบไว้นะ
อ่า อ้าวสวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ มา เดี๋ยววันนี้ พามาดูรถวัวที่อวนชัยกันส่องกระต่าย แบบ เรียบๆ แล้วก็แบบลายแบบมีลายนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันว่าสองคันเนี้ย เป็นยังไงบ้าง ซีรีส์เจ็ดนะครับ แล้วก็ อีซูซุ สามหก มา เดี๋ยว มาเจอกับเจ้าของอู่กัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
หยกอู่วันชัยการช่างค่ะโครงการพี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุก
เพจเพจชื่ออะไรนะ
พี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุก
เนี่ย ตอนนี้ก็มาดูแลอู่เต็มตัวแล้ว
ก็เต็มเลยแหละ
อืม เต็มเลย
เต็มเลย full full time
ก็คือเราเราก็ดูแลต่อจากอ่าคุณพ่อ
ใช่แต่พ่อก็ยังทำอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ่า อืมวัน
ก็มาช่วยมาช่วยดูแลมาเรียนรู้งานดีกว่า
เป็นลูกงาน
เรียนรู้งานแบบ full time
full time เต็มตลอดเลย
ตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างเต็มระบบ
เต็มเต็มระบบ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พามาดูรถรถวัว
อืม
รถวัวนี่คือจะบอกเลยว่าเป็น สินค้าขายดี
อ่าสินค้าอันดับหนึ่งของอู่วันชัย
ใช่ไหม อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยตอนนี้
ขึ้น ขึ้นหน้าขึ้นตาเลย
ขึ้นชื่อเลย
วันนี้มีสองแบบให้ให้ชม อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น อืมตอนนี้สเปครถวัวแบบไหนที่ว่าขายดีสุด
เอาของอู่วันชัยก่อนนะ
อ่ะฮะ
ถ้า ลูกค้าจะเป็นสิบสองล้อ
สิบสองล้อ
สิบสองล้อเลยกับหกล้อเลย อาจจะไม่ไม่มีน้อยพวกสิบล้อจะมีน้อย
อ๋อ อืม จริง
คือถ้าสิบสองล้อก็คือสิบสองล้อเลยหกล้อก็หกล้อเลยประมาณนี้
อืม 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 ตอนนี้ก็มีอยู่กำลังต่ออยู่ มีพ่วงด้วย เป็นพ่วงเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
สามพวง
เอาเรื่อง
เนี่ยไม่รวม
อ่ะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะพาดูคันไหนก่อน
เอาคันไหนก่อนเอาอันนี้ก่อนเลยสุดใจฟาร์ม
อ่ะ สุดใจฟาร์ม
อันนี้ลูกค้าเจ้าประจำ
อ่า
ต่อกันอยู่ตลอด
เหรอ
ทุกปี
เจ้าประจำเลย
เพิ่มรถทุกปี
คืออันนี้เห็นว่าไม่ได้มีแค่แม่
อันนี้มีลูกด้วย
อ่ามีลูกด้วย
อ่าแต่ว่าลูกยังเปิดท้ายไม่เสร็จ
อ๋ออยู่ข้างใน
ใช่ลูกอยู่ข้างใน
อันนี้เป็น Isuzu เอฟ วาย เอส สามหก
เอฟ วาย เอช สามหก
อ่า
แล้วก็แปลงหน้าจีก้า
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราเริ่มมา S เจ็ดร้อย กับ อีซู สามหก ถูกไหม
ใช่
ความต่างเนี่ยคือ อันนี้รถศูนย์คัสซีมันยาวแค่เจ็ดเมตรยี่สิบ
เจ็ดเมตรยี่อุ้ยสั้นมากเลยนะถือว่าสั้นเลยนะ
อ่าคราวนี้เราก็ต้องเอาไปยื่นช่วงล้อให้มันเป็น
อืม
เก้าเมตรแปดสิบ
กับเป็นแปด
อ่าแล้วก็ต่อกระบะให้มันได้ประมาณเก้าเมตรแปด
อ๋อ
แต่ว่าตามตามกฎขนส่งอ่ะคือไม่เกี่ยวว่ากระบะจะสิบเมตรหรืออะไรตามกฎจริงๆอ่ะคือตั้งแต่หน้ากันชน
อืม หน้ากันชน
ถึงส่วนที่ท้ายที่สุดอ่ะ ห้ามเกินสิบสองเมตร
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็ต้องมีการเทสวงเลี้ยว
อ่า อ่าอันนี้ต้อง test ระยะเลี้ยววงล้อใหม่ test ระยะเลี้ยววงล้อใหม่นี่คือเขาจะวัดตั้งแต่หน้ากันชน
ครับ
จนถึงท้ายเนี่ยถ้าเกินแปดเมตรต้องไป test ระยะเลี้ยววงล้อใหม่
อ๋อ
อ่า
อันนี้แต่งหน้ามากันชนหน้า โหสวยมากเลยอะ
กันชนหน้าจีก้า
อันนี้ไฟหน้าเดิม
ไฟหน้าเดิมติดรถพอดีของเขาเป็นรุ่นใหม่
สวยมากตัวนี้
อ่า
อีกอย่างชอบมากเลยสีของวันชัยโอ้โหสีสวยมาตั้งแต่ไหนกันละแต่ไรแล้ว เนี่ย
ใช่
ช่ำๆเลย แล้วพ่วงหนึ่งนี่อย่างนี้เนี่ยเราต่อประมาณ กี่เดือนได้
ถ้าแค่ระยะเวลาต่อกระบะ ไม่เกินสามเดือน
อืมคงไม่ลูกเลยนะ
พวกแม่ลูกระยะเวลาต่อกระบะนะ
อืม
แต่ว่าถ้าอย่างที่หยกบอกตั้งแต่แรกคือรถศูนย์ คัสซีมันยาวแค่เจ็ดเมตรยี่สิบ
ใช่
คราวนี้ไอ้ระยะเวลาที่มันไปยื่นช่วงล้ออ่ะ มันก็แล้วแต่อู่อ่ะแต่เขาก็ประมาณเดือนหนึ่งได้
เนาะ อันนี้เห็นว่าลูกค้าจะเอาไปตกแต่งข้างหน้าอีก
ใช่เพราะว่าเขาก็มีเจ้าประจำของเขา
อ๋อ
ทำขากระจกทำชุดไฟ
อืม
อ่าที่เขาชอบ
ประมาณนี้ ยาวมาก ก็คืออันนี้เป็น เอ่อพื้นเลส
พื้นเลส
อ่า
อ่าอลูมิเนียมเต็มใบพื้นเลส
ครับครับ
ภายในกุสแตนเลสผิวด้านทั้งหมดที่แผงทึบ
ผิวด้าน อ๋อคือกันกันซึม
อ่า กันซึมกันน้ำซึมแล้วก็มันทำความสะอาดง่ายล้างง่าย
อ๋อ แล้วก็สังเกตรอบคันเนี่ยคือการเก็บงานนี่คือดีมากเลยนะ เนี่ยน็อตเลสทั้งคันเลยมั้งเนี่ย
น็อตเลสทั้งคันเพราะว่ารถวัวนี่คือไม่ได้เลย
โอ้โห อืม
ต้องทุกจุดจริง
เราต้องใช้ของดีเราต้องแบบมีความละเอียดในการเก็บงาน
ๆใช่ ใช่ใช่เราเน้นเรื่องการใช้งานได้จริงเป็นหลักเลย
อืม อืม
แบบว่าสวยเนี่ยต้องใช้งานได้จริงด้วยนะ ไอ้พวกนี้คือต้องขึ้นขึ้นไปยืนได้จริงนะ
เหรอ
น้ำหนักแบบแปดสิบโลอะไรต้องขึ้นไปเหยียบได้จริงนะ ไม่ใช่มาแปะแปะไว้เฉยๆแบบนี้ไม่ไม่มีนะ คือทุกชิ้นจะต้องใช้งานได้จริง
เออ เราสามารถขึ้นเหยียบได้เลย
ใช่
คันนี้เหมือนจะ limited หน่อยมีเบอร์ด้วย ใช่ไหมปกติคนอื่นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่านี่ครับ
ลูกค้ามีปัญหาอะไรโทรมาเลย
อ๋อได้ได้แบบจำเบอร์ง่ายหน่อย อ่า
เอ่อ service ยี่สิบสี่ชั่วโมง ดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวต้องมีแผ่นเลสกุนะ
เอาเหรอ
อย่างอันนี้ยังไม่เสร็จนะเนี่ย
อื
อันนี้เพิ่งล้างเสร็จเฉย
ม อันนี้เหมือนเป็นเลสไหมเนี่ย
ๆ สแตนเลสผิวด้านค่ะ
เป็นเลสผิวด้าน ก็คือมัน
มันจะมีเขียนอยู่
ก็คือ
แต่ว่า
มันจะมีทั้งเลสผิวด้านแล้วก็ผิวผิวผิวมันผิวผิวเงาอ่า
อ่า ผิวเงาใช่ ก็คือถ้าผิวด้านอ่ะ มันจะมีความหนาให้เลือกมากกว่าผิวเงา
อ๋อเหรอ
อ่า สมมุติ ผิวเงาหนาสูงสุดได้แค่สองมิล แต่ผิวด้านอ่ะมันจะมีไปยันสามมิลสี่มิลห้ามิล
อือฮึ โอ้หนามาก
ให้เราเลือกใช้อ่า
อืม
ใช่
แล้วสังเกตได้ว่าตรงรอยเชื่อมเนี่ยโอ้โหเชื่อมเต็มเลย แข็งเลย นี่ครับสังเกตดู นะทุกจุด
ทุกจุด
ลองสังเกตได้ข้างในครับตรงตรงตรงเข็บนะไม่มีการเชื่อมแบบบางๆเชื่อมรอยเชื่อมแบบหนาๆเลย นี่ครับ สุดยอด นี่ ห่วงข้างไอ้ตัวแล้วตัวเสานี่เป็นเป็นเสาอะไร
เสาเหล็ก
อ๋อเสาเหล็กแต่ว่ามันไม่ได้สัมผัสกับตัว ข้างล่างตรงไง
ใช่เพราะว่า เพราะว่าไอ้ตรงส่วนที่สัมผัสกับขี้วัวเยอะสุดอะเรากุสแตนเลสหุ้มไปแล้ว
อ่ะฮะ อ๋อ
อ่า
อ่ะบ้านท้ายอันนี้ก็คือตามกฎของขนส่ง
ตามกฎขนส่ง
อ่าเป็นกันชนนะครับ ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็ตัวดุมล้อนี่ก็เอกลักษณ์
เอกลักษณ์อันนี้ของเจ้านี้เขาเป็นเขาทำสเปคเดิมทุกคันอยู่แล้ว
เหรอ
อ่า
อ๋อเป็นสเปคเดียวกันเลย
สเปคเดียวกันเลย
อ่า
ทุกคัน แล้วก็จะต้องเป็นสีเขียวขาว
เหรอ
ทุกคัน
โทนนี้เลยนะ
โทนคล้ายๆนี้แล้วแต่จะเปลี่ยนลวดลายแต่ว่าสีต้องเขียวขาว
อืม
แบบนี้ทุกคัน
คือแบบว่าอารมณ์เหมือนว่าเรามองแวบผ่านปุ๊บเนี่ยคือเดาได้เลยว่ารถบ้านไหนประมาณนั้น
ใช่อะไรของของของบ้านนี้นี่มองปุ๊บรู้เลยว่าของของบ้านนี้
อ่า อ่า นี่ครับ แล้วคือ ต้องบอกก่อนว่า คือผมชอบ งานทำสีของคันนี้มากนี่ครับเป็นงานแบบแลบลาย นะครับซึ่งปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่รถล่องเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมทำเป็นแบบสีพื้นส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ว่านี่เป็นงานแลบลายครับโอ้คือคือสวยมาก อันนี้ อันนี้คือเราทำสีเนาะ
ทำสีทำสี
ทำสี อันนี้ก็แลบลายก็สวยมากอย่างนี้นะครับ สวย นี่ครับดูหุ่นกัน โอ้อย่างหล่อเลย อ่ะต่อมา มาชมคันนี้กันเจ็ดร้อย
นี่เจ็ดร้อย
อื
ก็ไออันเนี้ยรถญี่ปุ่นคัสซีมันยาวมาอยู่แล้วเก้าเมตร
ครับ ครับ
ห้าสิบแล้วก็ต่อกระบะได้เลย
เข้าไปท่า แสดงว่าเราแทบจะไม่ต้องต่อเลยเนาะมันแบบมามาอย่างนี้อยู่แล้วอะ
ใช่เพราะว่าบางทีอ่ะเจ้าของรถไปสั่งสั่งที่ร้านที่ซื้อมาประกอบมาเลยก็ก็จบแล้วอ่า
อ่า อืมแต่บางครั้งก็คือเราอาจจะต้องแบบมีเก็บมาหน่อยประมาณนั้น
อ่าต้องเก็บเยอะเก็บเยอะฝากรถศูนย์นิดนึง
อ๋อ ฟิกเตอร์ก็ยังสั้นเนาะใช่ไหม
วิกเตอร์ก็ยังสั้น
อืม
วิกเตอร์สิบสองล้อ จี วาย สอง พี ก็เจ็ดเมตรสี่สิบเอ้ยเจ็ดเมตรห้าสิบเอ็ด
อ๋อก็ยังสั้นอยู่
ก็ก็ยังสั้น
อ่ะคันนี้ อันนี้เรียกว่าสีอะไร
คันนี้นะเจ้าของรถเป็นคันเดียวกับน้องเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว
อ๋อ ส
ไฟนาฟาวจะเอาสีคาเรล่า
ี อ่า
สีเดียวกับพอชของเขาพอเช่สีเดียวกับพอเช่ของเขา
อ๋อ อ๋อ
ใช่
อารมณ์มันคล้ายๆแบบ ออกแบบสีขาวแต่ว่าเหลือบๆน้ำเงินนิดนึง เนาะ
ใช่
ประมาณนั้น
พอมองไกลๆมันขาวแต่พอไปเอาสีขาวไปเทียบมันกลายเป็นสีเทาอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อ่า
มันดูแบบมีมิติดีอันนี้ก็คือแบบเหมือนว่าเราก็เอาสีตัวนั้นไปไปสั่งผสมประมาณนั้นเนาะ
ใช่แล้วก็เอาฝา ฝาถังน้ำมันปอร์เช่ของเขาอะเอาไปเทียบ
เหรอ
แล้วก็ไปผสม
โอ้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็โอ้โหตกแต่งสวยมากก็ตัดด้วยพวกชุดแต่งโครเมียมโอ้โหจัดเต็ม นะครับ ทรงสวยจริงมันดูแบบ สะอาดตาสวยคีนมาก นะครับอันนี้สัดส่วนกระบะนี่ความยาวประมาณเท่าไหร่
กระบะเก้าเมตรแปดสิบเหมือนกัน
อ๋อเท่ากันเลย
ใช่ก็คือ ทุกเจ้าอยากได้ความยาวสิบเมตร
อืม
อยากได้เต็ม อยากให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะว่ามันจะได้แบบจำนวนตัวของวัวที่เยอะ
อ่าได้พื้นที่บรรจุวัวเยอะขึ้น
อืม นะครับ อันนี้ก็หุ้มเนาะเหล็กเกล็ดปลา
หุ้ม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 เกิด
นี่ตัดด้านข้างครับ สวยมาก โอ้อันนี้ สวยๆเลย
อ่าอันนี้รุ่นใหม่
หารุ่นใหม่
รุ่นใหม่เป็น สามแฉกใหญ่อ่า
อ๋อ แบบนี้บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่เจอ ไม่ไม่เจอได้อย่างงี้นะ
ไม่มีไม่มี
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ที่นี่ที่เดียวแบบสามแฉกแบบนี้นะ
อ่า ต้นตำรับ
ต้นตำรับต้นตำรับ
อ่า โอ้ยาวมากนี่ ความยาวก็สี่เหลี่ยมเลยครับประมาณนี้ อันนี้ข้างในกระบะก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าของเจ้านี้จะทาเป็นสีแบบ สีกันสนิมที่เสาแล้วก็ไอภายในอลูมิเนียมอ่ะเราก็ไม่ได้พ่นสีแต่ว่าถ้าเทียบกับคันเมื่อกี้
ครับ อืม
พ่นสี
ใช่
แต่โดยส่วนใหญ่อ่ะเขาเขาไม่พ่นกันนะ
อืม
เพราะว่าพอวัวไปโดนไปโดนแผงทึบด้านในอ่ะ
สีมันจะลอก
สีมันถลอกมันก็ไม่ค่อยสวยพอมองแล้ว
อืม
อืมประมาณนั้นแต่อันนั้นคือบ้านเขาทำมาแบบนี้ตั้ง
แต่ว่าอันนี้มันก็แบบ
ตั้งแต่คันแรกก็แบบเนี้ย
อะไร
คันที่สิบเขาก็เขาก็จะทำแบบเดิมแบบคันแรกที่เขาทำมาไง
นี่คือคันที่เท่าไหร่ของบ้าน ที่เราต่อให้เนี่ย
โอ้
นับไม่ถ้วน
เกิน เกินสิบสิบห้าประมาณแม่ลูกอะ
โอ้ เหรอ สุดยอด
เกินสิบอะเกินสิบอะ
นี่น็อตครับผม น็อตเลสนะครับ ทุกตัวนะนี่เลยครับ น็อตเลสทั้งหมด โอ้โหแน่นอนมาก อ่าประมาณนี้ บันท้ายนะครับ ไปท้ายตัว C โอ้สีสวยมากอันนี้ คันนี้ช่วงล่างนะครับเป็นถุงลมหน้าหลัง
ถุงลมหน้าหลัง
อ่าก็คือลูกค้าก็ชอบ
ใช่เขาชอบแบบนี้เพราะว่ามันนุ่มดี
อืม อืม
เออ
ใช่ แล้วก็ อันนี้เป็นแท่นเตี้ยด้วยแต่ว่าเหมือนว่าใส่กระทะล้อใหญ่อ่าขอบ
ใช่เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนกระทะล้อหมดเลย
อ่าก็คือเป็นอันนี้เป็นกระทะล้อขอบ ยี่สิบสองจุดห้า ครับแต่ว่าใช้ดุมแท่นเตี้ยเหมือนเดิมซึ่งปกติสเปคนี้เนี่ยจะใช้กระทะล้อประมาณขอบ สิบเก้าจุดห้า นะครับประมาณนี้ อันนี้คือปลายท่อแล้วก็ ใส่ให้เลย
ใส่ให้เลย
นี่ครับ โอเค
กันมอเตอร์ไซค์ก็สวย กันมอเตอร์ไซค์ไม่ไม่ใช่สำเร็จรูปนะอันนี้ส่งสแตนเลสไปพับ
ฮะ
อ่าเพื่อให้มันเป็นแบบนี้ใช่ส่งไปพับเลย
เราส่งแบบครับเองเหรอ โอ้แต่ว่าทรงไม่เหมือนใครนะ
ใช่มันมันจะรับกับ กันชนหน้ารถพอดีอ่ะ
อ๋อ
อ่ามันจะดูรถคันนี้มันจะดูไปในทางทิศทางเดียวกันน่ะ
อ๋อคือ อ๋อคือ ด้านข้างมันก็จะแบบดูว่าเหลี่ยมๆแล้วข้างหน้ามันก็จะแบบดูเหลี่ยมเหมือนกันมันก็จะแบบดูรับกันดี
ใช่ ใช่ เหมือนแบบคันนี้มา story เดียวกัน
อ่า
อ่าเรื่องราวเดียวกันอะไรประมาณนี้
อ่ามันดูแบบไม่ไม่แย่งซีนดูแบบไม่ไม่โดดกันประมาณนั้น
อ่า
นะครับแล้วข้างนี้คันนี้ข้างในก็ วี พี เต็ม
วี พี เต็ม อนุรักษ์ศิลป์
อันนี้คือเรา คือลูกค้าสั่งมาเนี่ยแล้วก็จัดให้ได้เลย
จัดได้เลย
อ่าประมาณนี้
อันนี้ของอนุรักษ์ศิลป์งานสวยอยู่แล้ว
ใช่ อันนี้ก็สีมันก็เป็นสีสีเทาเนาะ
ใช่สีเทาดำ
สีเทาดำ
อันนี้ลูกค้าชอบลูกค้า request เลยว่าขอสีนี้
อ๋อ โอ้สวยมากครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับประมาณนี้ เครื่อง อี สาม เอส ดับเบิลยู หนึ่ง อี ครับแท้มาเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อยากให้พาดูยูโรห้าหน่อยเผื่อ เอฟ ซี คิดถึง
อ๋อได้
ได้ไหม
ได้ได้
โอเค นี่คือ Isuzu เอฟ เอส Euro ห้า น่าจะคันแรกของเมืองไทยที่ว่าทำรถวัว
น่าจะใช่ถ้าไม่มีใครแอบไว้นะ
อ่า นี่ครับแต่ว่าคันนี้คือบอกเลยว่าเขาแบบมันก็มามาก่อนมาก่อนการประมาณนั้น
ใช่
นะอ่าแล้วก็
เพราะว่า ลูกค้าจ้องใช้แล้วรถมันหมดสต็อกพอดี
อ่าก็เลยแบบได้ตัวนี้มา
อ่า ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทำสเปคเดียวกันเลยไหม
อืมสเปคเดียวกันเลยนะความยาวอ่ะช่วงความยาวเดียวกัน
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่าคันนี้ก็แปลงหน้า
อ๋อแปลงหน้าด้วย
แปลงหน้าแปลงหน้าจีก้า
อันนี้ก็คือลูกของเขา
ลูกของเขา
อืมนี่ครับรอชมได้เลยอันนี้ทำเป็นโทนสีอะไร
ลูกค้ายังไม่แจ้งเลยอะแต่ว่าตามคันเก่าของเขาอะจะทำเป็นโทนน้ำเงินดำ
แต่ยังไม่แจ้ง ครับ น้ำเงินดำอ๋อพอนึกออกแล้ว
น้ำเงินดำ
อืมยังไงก็เดี๋ยวรอชมไปเลยคันนี้
ใช่
นะครับ
น่าติดตามมาก
อ่า แน่นอน อันนี้ก็คันเดียวกับที่ผมไปถ่ายมาที่อู่ช่างหมายนะครับที่ว่าทำช่วงล่างมาเนาะอันนี้อ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่า สนใจอยากต่อรถเนี่ยติดต่อยังไงไปได้บ้าง
ก็ติดต่อได้ที่เพจอู่วันชัยการช่างเลยค่ะวันชัยกาลาชแล้วก็วันอู่วันชัยการช่าง
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็ถ้าเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้าเก้า
ครับ
แปด เก้า ห้า เก้า หก สี่
ครับ
คุยตรงกับหยกทุกเคสค่ะ
อ่าแล้วก็สมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนอยากได้แบบอารมณ์เหมือนหัวกระสีป้ายแดงพร้อมกระบะอันนี้ก็สามารถทำให้ได้ไหม
ใช่ ก็โดยส่วนใหญ่อะเราจัดหาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นภาษีฮีโน่หรืออีซูซุแต่เราจะให้ราคาลูกค้าและให้ลูกค้าไปเทียบราคากับข้างบ้านมากกว่า
ครับ อ๋อ
คืออยากให้ซื้อภายในจังหวัดของตัวเองมากกว่า
อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ให้ทางเราจัดหาให้ได้ค่ะ
โอเคประมาณนี้ก็ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับประมาณนั้นเนาะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ